คำออกให้
<laughs>
ให้คำออกให้
เอา
ลายนี่ก็งามไปตู้
เอาเด้อ มันบ่แม่นกะโหล
บ่แม่นบ่
โอ้ย
นี่บ่กะโหล โอ้ย
นี่กะโหล กะโหล
โอ้ ตัวนี้บ่
ใช้เจ้าจะส่วงตัวใดกินนี่
นี่แหละนี่กะโหล
ตัวนี้
กะโหลเฮือนเจ้าบ่แบบนี้
กระเบื้อง กระเบื้อง
อันนี้มันบ่แม่น อันนี้ฮะ
ล้างมือ อันนี้นะ
บ่อนล้างมือ
อย่างนี้นี่
อันนี้นะตู้ บ่แม่นบ่อนล้างบ่วงบ่
กระทั่งนะกะโหลสา อันนี้บ่อนล้างนะ
อันนี้เด้ อันนี้เด้
อันนั้นบ่ โถส้วม
บ่แม่น
นี่
นี่บ่
โอ้ย
อันนี้มันบ่แม่น โถส้วม
อันล้างน้ำคือกัน แต่มันคนละแบบ
ตัวเจ้าเลือกหาตัวใดใส่ตัวเจ้าเลือก
นี่แหละนี่
โอ้ ตัวนี้บ่
นี่มันเข้าเฮือนสาวบัวกับเฮือนอันสีขาว
สีขาว ข้างในขาว
นี่นะ มันก็มีขาวตัดฟ้าบาดนี้
โดย
แสง แสง
นี่ กับราคามันกะ
พอฟัง
พอฟัง
สบายดี สบายดี แล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง กับ FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ว่าสิอยู่ประเทศลาว ประเทศไทย และก็ต่างประเทศ ที่เพิ่นเข้าใจภาษาลาวเฮาเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องตู้ไชปันสุขอีกแล้ว โดยมาพบกับพ่อน้องตู้ไชมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนเนาะ เปิดคลิปอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หลังจากที่ว่าบ่ได้เห็นกันหลายมื้อหลายวันพอสมควรพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้อน้องตู้ไชลงไปใต้เนาะ ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากนั้นก็บ่ได้ลงคลิปประมาณ 2 มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องตู้ไชกลับมาจากใต้เนาะ กลับมาจากใต้ตั้งแต่มื้อวันพุธ วันหยังก่อนพี่น้อง วันพุธ วันหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ 2 มื้อหลังเนาะ แต่มื้อวานนี้น้องตู้ไชเพิ่นไข้แฮงพี่น้องเอ้ย บ่สบาย ก็เลยว่าพักผ่อน บ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเอ้ย โดยก็เลยว่ามื้อนี้ก็ไข้แล้วพี่น้องเนาะ ก็ไข้แล้ว ไข้ฮะ ก็ยังมีแต่ว่าไอซื่อมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องตู้ไชไข้แฮงลุกจนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าตื่นมาตอนเช้าก็ให้แม่เพิ่นเอาข้าวเอายามาให้กิน มาแต่ห้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็กินข้าวกินยาใส่แล้วก็นอนพักผ่อนประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย ก็ไคแน่เนาะ คือว่ามื้อนี้พี่น้องเนาะ ทางน้องตู้ไชก็มีภารกิจเนาะ ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เข้ามาให้น้องตู้ไชเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็คือว่าเพิ่นให้น้องตู้ไชไปซื้อกะโล แล้วก็ปูน แล้วก็ทรายเนาะพี่น้องเอ้ย กะโลกะ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ທາງຕ່າງປະເທດພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ນ້ອງຕູ້ໄຊມາເນາະ ໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຊື້ກະໂລໄປຕິດໃຫ້ສາວບົວເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຄືຫຼາຍຄົນເห็ນມື້ວານນີ້ ທາງອ້າຍຕູ້ສິດເພິ່ນກໍໄປແທກ ທີມງານກໍໄປແທກແລ້ວມື້ວານນີ້ເນາະ ນ້ອງຕູ້ໄຊກໍໄປບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄືຕອນນີ້ນ້ອງຕູ້ໄຊກໍຖ້າອ້າຍຕູ້ສິດເພິ່ນມາຮັບ ແລ້ວກໍຊິໄປຊື້ອຸປະກອນ ແລ້ວກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີເນາະ ທາງອ້າຍ ທາງພີ່ໂຄກເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈນ້ອງຕູ້ໄຊ ໃຫ້ນ້ອງຕູ້ໄຊເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ໄຂ້ຢ່າມີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ບຸນຮັກສາ ເທວະດາຄຸ້ມຄອງ ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພເດີອ້າຍເອີຍ ສາທຸເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ອນໄປກໍຝາກແດ່ເດີ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງຕູ້ໄຊແດ່ເດີເນາະ ເພື່ອຈະໄດ້ມີກຳລັງໃຈໄດ້ເຮັດຄລິບ ແລ້ວກໍໄປຊ່ອຍເຫຼືອຄົນທີ່ເພິ່ນທຸກຍາກລຳບາກຂາດແຄນ ຕ້ອງການຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກທີມງານປັນສຸກເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍພີ່ນ້ອງ ໄປ ກະຊັ້ນດຽວໄປເຈີກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງຢູ່ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງອຸປະກອນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ນ້ອງຕູ້ໄຊກະໄດ້ເດີນທາງມາຮອດຮ້ານຂາຍອຸປະກອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອຸປະກອນກໍ່ສ້າງ ແລະ ຮ້ານເກົ່າຮ້ານເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ານທີ່ອ້າຍຕູ້ສິດເພິ່ນເຄີຍມາຊື້ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮ້ານເພິ່ນກະຮ້ານໃຫຍ່ຮ້ານໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄົບເບິດທຸກຢ່າງເນາະ ວ່າຊິເປັນສັງກໍມີເບິດເນາະ ອຸປະກອນກໍ່ສ້າງ ໂດຍສະເພາະເຮືອນຊານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກໍຄືວ່າຕອນນີ້ເນາະ ທາງນ້ອງຕູ້ໄຊກະຖືວ່າມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມາກັນສາມຕູ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງອ້າຍຕູ້ເດັ່ນເພິ່ນຄືໄປໃສກະບໍ່ຮູ້ເນາະ ດຽວນ້ອງຕູ້ໄຊກະໄປຖາມອ້າຍຕູ້ສິດເພິ່ນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ນັ້ນແຫຼະ ອ້າຍຕູ້ສິດເພິ່ນເຂົ້າໄປທາງໃນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮ້ານເພິ່ນກະເນາະ. ອ້າຍຕູ້ສິດເພິ່ນກະຢືນລົມກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີເດີເນາະ ອ້າຍຕູ້ສິດ ອ້າຍຕູ້ຄຳ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ.
ໂດຍ
ເຮົາມາແຕ່ໃສອັນນີ້?
ຂ້ອຍຮັກເປີດຄລິບ.
ເປີດຄລິບຫຼັງນີ້ ມີຄລິບຫຍັງບໍ່ນີ້ເນາະ?
ຮະ?
ຄລິບຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ?
ຄລິບມາ ຊິມາຊື້ເຄື່ອງ ຊື້ອຸປະກອນ ກະໂລ ແລ້ວກະປູນຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ເຮົາມາເບິ່ງວານນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ครับผู้ใหญ่เนาะเพิ่นก็ให้มาเบิ่งให้มาซื้ออะไรเพิ่นก็ฝากเงินมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ผู้ใหญ่ทางน้องตูบี้บ่
แม่น เพิ่นก็
ดีใจนะดีใจนะ
ขอบใจขอบใจผู้ใหญ่หลายๆเด้อเพิ่นอยู่ทางใดอ่ะนี่
โดย เพิ่นอยู่ไทย
อยู่ไทย
แม่น
พี่น้องฝั่งไทยเฮา ใจงามเนาะ
งาม
แม่น
เพิ่นเป็น
เสิร์ชเนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกชื่อบอกหยังบ่
บอกอยู่เนาะเพิ่นก็ซื้อพี่โคก
พี่โคก
แม่นโคก
โอ้ ไอ้เป๊ปซี่ ขอโทษเด้อไอ้
<laughs>
โคกกับภาษาลาวน่ะเป๊ปซี่ไอ้
แม่สี่
โดย
เป๊ปซี่
โคกเนาะ
เป๊ปซี่เนาะภาษาลาวเฮาโอ
ซื้อเพิ่น้ซื้อโคกเนาะ
เพิ่นช่วยชาวบัวบ่
แม่นเพิ่นให้ น้องตู้ไซนี่เขาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น ให้มาซื้อกะโหลแล้วก็ปูนไปให้สาวบัวหาแหละเพิ่นเห็นในคลิปเนาะเพิ่นก็ว่าเพื่อนสาวบัวนี่ จะเฮ็ดให้
ให้แล้วไว้
แล้วเลย
เพื่อจะได้ลงไป
ค่าสร้างพ่อบ่
แม่น บ่
เอ้า
<laughs> มีแต่ค่าอันกะโหลแล้วก็ปูน
อุปกรณ์เนาะ
แม่น
เอาค่าสร้างนี่
ค่าสร้างนี่ยังบ่มี
ได้ยินน้องตุบี้ว่าคิดว่าเพิ่นสิจัดการค่าสร้างให้นำเลย
อันนี้เพิ่นว่าขออัน
ขอเบิ่งก่อนพิจารณาก่อนโอเคแต่คำนี้ก็ถือว่า
แม่นเบิ่งก่อนแม่น
โอเคแล้ว
ดีแล้วเนาะ
ดีใจแล้วเนาะ
ขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
เลย
เอาบ่มีหยังให้มีแต่
แม่น
นี่แหละขอบใจขอบใจ
แต่ความดีให้กับชีวิตความดีเนาะ
แม่น
ให้มันภูมิใจ
เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนี่แหละเนาะเอาก็ บ่มีหยังตอบแทนเพิ่น
ปานฮู้ว่าสิมีคนชื่อให้เมื่อวานนี่
<laughs>
มาแวเบิ่งซื่อๆได้
โอ้เอาเจ้ามาแว่เบิ่งเลยบ่
แม่น้องตุบี้เป็นไข้บ่วานนี่เนาะ
โอ
เป็นใคร
บ่ได้ไปนำเฮาเลยเฮาแหละมาแวเบิ่ง
้
ทางชุมข่อยสามคนมาแวเบิ่ง
โดย
เพราะว่าอ้ายฮักอยู่ต่างประเทศเพิ่นให้มาแวเบิ่งเนาะ โอ้ยดีดีเพราะว่ามีผู้ใหญ่อยู่ทางไทยเพิ่นช่วยมากัน ได้แบ่งเบาภาระอ้ายฮักเฮาอีก
หลายเนาะดีหลายแม่ แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นกะ ว่าสิช่วยมาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ส่งบ่ทันแต่ว่ามีอ้ายแท็กซี่เข้ามาอีก
โดย ไอ้โคกไอ้โคก
ไอ้โคกเนาะ
โดย
หยอกเด้อไอ้เด้อหยอก มาช่วยก็ดีใจเนาะขอให้อ้ายเพิ่น
โดย
ได้บุญกุศลหลายๆเนาะไอ้กาดีใจน้ำน้องตัวบี้เนาะที่ว่า
แม่
มีผู้ใหญ่หลังจากที่ว่าตุชิตพาลูกไข่ขอพรเนาะขึ้นมากาเห็นพรอะไรเนาะไอ้กา
แมน <laughs>
สมปรารถนาเนาะ
อันนี้สำหรับน้องตัวบี้ก็ให้ปฏิบัติเอาเนาะ
โดย
รักษาคุณงาม
ความดี
ความดีเนาะรักษาไว้เนาะตัวไหนมันสิดีสิงามเนาะ
โดย
ก็ตั้งใจเนาะ
แมน
ทางอ้ายก็มีแต่กับผมเที่ยอ้ายกับบ่มีหยัง ให้น้องตัวบี้เนาะคือมาครับไอ้คำกะยังบ่มีอย่างไรยอดวิวกับบ่ดีเนาะแต่ว่าก็สิมีแต่
โดยกับโอ้
คำบอกสอนแต่ก็
แมน
ทนไปนี่แหละเนาะ
โดย
โดย แต่ว่า ขาดยังมือนี่
ขาดตุเด่น
แมนเพิ่นไปไสไหนตุเด่นฮะ
โอ้สาธุดิน
เพิ่นไปเฮ็ดภารกิจอีกภารกิจหนึ่งอยู่ สับกึมเพิ่นขอโตตุเด่นไปเป็นองครักษ์
โอ
กาด้ <laughs> เพราะว่าตัวเด่นใหญ่สูง
สูง
<laughs> ไปเป็นบริการให้บ่
ไปเอาน้อง เตี้ย
เตี้ย
แต่ว่าตุชิดยังไม่เคยเห็นจ้าเตี้ยตรงเตี้ยจะเป็นอะไร
แม่นน้องตัวไส้ก็บ่เคยเห็น
ไป พาไปเบิ่งมื้อนี้ไป
เพราะว่า
แม่น
น้อง
คือว่าจะขึ้นจะไปฮับ
มาพี่บ่เอาจังซั่นยังดีเลยไปนอนถ่ายอยู่ห้าง
มาพี่
ง่วงเลยนี่
<laughs> เพิ่นสิพากันไปไสเด้เนาะ
แต่บัดนี้นี่เงินนี่น้องตุเด่นได้มาหรือบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ตู้ไซ
น้องตู้ไซ
เอา จะบอกไปเด้อพี่น้องเด้ออาย
<laughs>
น้องตู้ใส่ เงินได้มาหรือบ่
แม่นเพิ่นโอนมาให้ตั้งแต่มื้อวานนี้เนาะแต่ว่าข่อยก็คือฮูบข่อยเป็นไข้ข่อยบ่สบายก็เลยว่า
ดีขึ้นแล้วบ่
ก็ดีขึ้นแล้วมื้อวานนี้
โดย
พออันฮู้ว่าอ้ายเพิ่นนั้นให้เป็นสะพานบุญให้ก็
เช่าเลย
เซาเลย
อย่าดีวิเศษเลยเนาะ
เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็ดีใจหั้นนะเนาะที่อ้ายเพิ่นไว้ใจ
เอา ได้เงินได้มันบ่
แม่นได้แล้ว
ไปเลือกกระโดเลยไปยังสาระ
ไปเบิ่งกันเลย
เบิ่งกระโดนำกันเลยพี่น้องเนาะ
เอาได้นะ
เป็นหยังอันนี้
กระโดกระเบื้อง อ๋อคนไปท่าโทน
ว้า วหมักแตง
แมน
เพิ่นก็ได้ว่ามาเบิ่งกะโลอยู่นี่
เฮ็ดได้กินบ่ได้กี่ดีอันนี้
โอ้หมักเค็ดตะลุบบ่ถูก
เฮ็ดหมักแตงนะหมักแตงหมักแตงขาวบอกเขาเดินน่ะ
โอ้หมักแตงขาว
เอามาเบิ่งกะโลมาเบิ่งกะโล
อยู่ไสแหละกะโลเพิ่น
งบเพิ่นนี่เพิ่นให้ชื่ออย่างในกะโลก็มีบ่
แม่นหลักๆคือกะโลกับปูน
เอาแล้ว
โดย
แห่ทราย
ทรายด้วยจ้ะ
ทรายพร้อม
ไป
โอ
ไป้ไปไปไปมาเรื่องมาเรื่อง
ไป
ยังบ่มีแต่
สร้าง
สร้างค่าสร้าง
ค่าสร้างโอ้บ่เป็นหยังให้ทุกคำออกให้
โอ้ได้
ให้ทุกคำออกให้
เอา
โอ้ลายนี่ก็งามไปถูก
เอาเรื่องมันบ่แม่นกะโล
โอ้บ่แม่นบ่ ไป
โอ้ย
อยู่พี่บ่กระโดดโอ้ยพี่น้อง
พี่กะโลกะโลนั่น
โอ้ตัวนี้บ่
ใช้เจ้าจะส่วงตัวได้กินนี่
นี่แหละนี่กระโดด
ตัวนี้
กะโลเพื่อนเจ้าบ่แบบนี้นะ
กระเบื้องกระเบื้อง
อันนี้มันบ่แม่นอันนี้ฮะ
อันล้างมืออันนี้นะบนล้างหน้าบ่ยังนี่นี่
บ่อนล้างมือ
อันนี้นะตู้แม่นมองนั่งบวงบ่
กระทั่งน่ะกะโลสาอันนี้บนล่างนะนี่นะ
อันนี้เด้ตู้อันนี้เด้
จักอะไรอันนี้ อันนั้นบ่ โทสวง
คือกัน
บ่แม่น
นี่
อันนี้บ่
โอ้ยอันนี้นะ
อันนี้มันบ่แม่นตัวสวม
กันล้างน้ำคือกันแต่มันคนละแบบโอ้ย
บ่อนล้างถ้วยฮะบ่
ไอ้น่ะกะโลอยู่ไสบาทนี่ พี่
กระโดดนี่พี่น้องเนาะ
ลายแดดเลยเนาะ
นะโอ้นี่งามเลย
โอ้จุดนี้เนาะ
ลายให้เลือกเลยแต่ว่ามันมีหลายราคาเด้
นี่
มีลายลายมีลายราคาพร้อม
หลายราคาแต่ว่ามีแล้วราคาที่ขอยเลือกไว้นะ
ตัวไหน
เพราะว่าแบบว่า มันกะสิอัน ประหยัดงบมันผู้ใหญ่นำ
โดย
เนาะ
แม่นลงน้อยเพราะว่าคือหูนอกการช่วยเหลือนี่ เท่ากับซอยได้ทำซอยผู้ใหญ่เพิ่นก็เช่นกัน
แมน
ทำว่าในใจนี่ข่อยก็อยากให้สะบัวได้ตัวงาม
แม่นแม่น
นำตัวนี้ก็งามนี่ตัวนี้ก็งามแผ่นใหญ่นี่งามเบิดพวกแผ่นใหญ่
ตัวนี้ก็งาม งาม
แต่ก็ให้ตามใจเพิ่นนั่นแหละเนาะ
อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นกะโลเด้อ
ยัง
ติดทั้งข้าง
อ๋อ
ติดอันทางอันเทิงหะบ่
ฝา ทั้ง
เออฝา
โอ
ฝา
ค่ะ
้
อันนี้นะกะโหลฝา
กะโหลฝา
กะโหลฝาข้าง
กะโหลฝาเบิดดิ
โอ
แม่น้นี่พวกกะโหลนี่แม่นตัวนี้
ตัวนี้
มันสิแบบนี้เนาะที่มาถามเมื่อวานนี่นะ
โดย
เห็นบ่มันมีเบอร์มีอย่างนี่เพราะว่าราคามันสิต่างกัน
อืม นี่101เนาะนี่เนาะ
อันนี้101อยู่ ฝั่งไทย
ฝั่งไทยแมนต้อง
แมนแล้วก็ใกล้กันไปกับมุกดาหารครับโอ้ย
จาก อุบล มุกดาหาร โอ้ย
นี่เนาะ
นี่เป็นเลขของกะโหล
เป็นรหัสเป็นรหัสเป็นรหัส
โอ้รหัสกะโหลอ่า
เพราะว่า อันนี้กันสิราคาแบบนึงคันแผ่นใหญ่ไปนี่นะ
โดย
แมนแมน
อืม
แต่ว่าสิแพงขึ้นกันพวกแบบนี้
โดย
แบบนี้มันจะมีหลายขนาดแบบนี้ก็อีกแบบนึง
โดย
แบบนี้นะอีกแบบนึง
อืม
แต่ว่าตัวเขาถามว่านี่แต่ได้ดู นี่เนาะขอเนาะไอ้ไหนนะ
อ่า
254เนาะ
ตัวจะเลือกหาตัวใดใส่ตัวจะเลือก
ตัวนี้แหละนี่
โอ้ตัวนี้บ่
เขาถามเลย ตัวไหนสีงาม
นี่มันเข้าเพื่อนสบัวผัดเพื่อนอัน สีขาว
สีขาวข้างในขาว
นี่นะมันก็มีขาวตัดฝ้าบาดนี้
อืม
อืมแสงหง
โดย
นี่กับราคามันกะ
โอ้
พอฟัง
พอพังแต่ว่า
อ่า
ระวังระวังระวังแตกระวังแตกค่อยๆ
ราคามันกะ พอพังอะนะเพราะว่าทำให้ชื่อตัว
อืม
พวกแบบนี้นี่ ใหญ่ๆแบบนี้นี่
มันแพง
เกือบ คำชื่อเพราะว่าเฮือนสบัวคำนวณมาแล้วเพราะว่าตกอยู่84แก๊สเนาะคือเราได้คำนวณเนาะ
อืม
มันบาชื่อพวกนี้แมันสิตกอยู่ห่วย เกือบ 20,000 พุ่นแหละ
โดย
20,000 20,000ไม่เกือบเลยสิตกอยู่ 20,000 ได้กันแผ่นใหญ่นี่บ่รู้ 20,000
บ่หลุดบ่หลุด บ่หลุดเนาะ โอ
แมน้ แต่อันนี้สิใครแน่ราคาน่ะสิ
โดย แต่ว่าจะเลือกเอาตัวนี้เนาะ
แม่น
แมน
สีนี้เลยบ่
แมนน้องตู้ใช้ว่าจังไหน
สีนี้เลย นะรู้เนาะ
โดยข้อย
ตัวนี้แหละ
ก็ว่างามอยู่สีนี้กะสีเขียว
มันสีแบบว่าเป็นใบไม้ใบตอกธรรมชาตินะตัวเนาะ
แม่น
แต่ว่าพวกนี้ก็งามแต่ว่างาม
ข้อยก็เห็นนั่นในเฮือนป้าข้อยเพิ่นติดสีนี้แหละก็งามอยู่ข้อยเห็นข้อยก็มัก
งามคนละแบบงามคน
แม่นครับ
สีคนละลาย
งามหมดทุกอย่างนี่แหละแต่ว่า
อ่าแม่นแม่น
ราคามันก็สิ
แตกต่างกัน
แตกต่างกันอีกเนาะ
โดย
ก็ ตัวนี้ก็โอเคอยู่เขามาเอาชื่อกันตกอยู่ประมาณ80ปลายแก๊สนะมีสิก็สิตกอยู่ หมื่นกว่าหมื่นกว่ากับแพงกับเบิดหลายถ้าแดะเนาะเขาก็เห็นใจผู้ใหญ่เนาะ
อืม โดย
เพราะว่าบางเทื่อนี่คือเพิ่นโอนมาถึงค่า เพิ่นสิเข้าใจเนาะเพิ่นอยากทำบุญนะเพิ่นสิโอนมาค่าน้ำมูกน้ำมันเฮาอีกก็ต่างหากเด้
โดย
ค่านี่ก็ต่างหากเนาะ
แม่น
บางเทื่อคือบางท่านเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่เป็นหยังเฮาก็เนาะ
โดย
เราซอยกัน
ช่วยกันช่วยกันแม่น
ซอยกันออก ค่านุ่งน้ำมัน
แม่นแม่น
ตกลงคือตัวนี้เป็นป่ะ
ตกลงตัวนี้บ่
แม่นเอาตัวนี้
ไป ไปจ่ายเงินเลย
ปูนเด้บัดนี้
ปูนนี่เจ้าปูนหยังสะปูนนี่
ปูนนี่ปูนเขียว
ปูนแดงบ่
ปูดเขียว
ปูนเขียว
บ่ปูนเขียว
ปูดเขียว
ปูนติดกะโหล
ติโกล
โอ
ปูน้เขียว
ปูนแดงบ่ได้บ่ติดกะโหล
บ่ได้ปูนแดงนี่ปูนเทพื้นว่า
เทพื้นเทพื้นเทคาน
มันสิบ่ติดเนาะมันสิบ่จุ
แมน
โอ้โดย
เท
มัน
กันเปื้อน
บ่ได้มันงานละเอียดต้องปูนเขียวพวกโบกฝาเฮือนเด้
อืม
แมน
ต้องปูนเขียวอย่างเดียว
ละเอียด
โดย
แล้วกาปูนี่30 สอบ
30 สอบ
30 สอบ
โอ้ปูนนี่ก็เบิดหลายเติบแล้วนี่เนาะ
จัดไปเลยต้นครึ่ง
ต้นครึ่ง
30 สอบคำหวานเหลือกะไว้ให้สาวบัวเพิ่น
เท
เทกันกันเปื้อนเด้เปื้อนทั้งข้าง
กันเจิดเพื่อน
ทางข้างเพื่อนเพิ่น
ได้เบิด
แมน
อ๋อให้
แล้วก็ซ้ายอีกรถหนึ่ง
ได้ แฮ่
แห่บ่มีแห่บ่มี
เออบ่ได้ใช้ลืมบ่ได้ใช้ลืม
เคาะมันก็แตกแล้วอันนี้ปุ๊บแตกเคาะมันก็ผ้าเครื่องแล้วเคาะใส่บอลมันปักกีหินน้ำเลย
เออ แตกเลย
โอ้ แต่ลองมาขีนมาเคาะมึงดูนี่
ปอกปอกแตกแล้วบ่นี่
โอ้มึงนี่ มันแตกแล้วนี่กะ
ถึงน้อยหนึ่งนี่ก็แตกปวะแล้ว
แตกมันต้องแบบเขาเอาปูนเนี่ยเขาก็เห็นบ่อันค้อนเคาะมันกับบริเวณค้อน
ค้อนนั่นเล็กได้
เล็กได้ ค้อนยางได้
แมน
ค้อนยางค่อยเคาะ อะไรกันติด
เช็ด
แป๊บหนึ่งเด้อเนาะใส่เข้า นี่ก่อน
อ๋อ จะไปรับบ่
โดยขอตัวไปรับสายก่อนเนาะ
โอเคเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งปูนบาทนี้น้องตัวบี้
โดย
ปูน เนาะปูนนะ นี่
ปูนอันนี้บ่
บ่แมน
เอา <laughs> ยังซะ
ให้ซี่ให้เบิ่งซื่อ
จะสิยังก็คือดับปูนได้นี่
ซี่ให้เบิ่งซื่อปูนแต่บ่แมนอันนี้บ่แมน
อ๋อบ่แม่นปูนเทอัน
บ่แมน
ติกะโล
อันนี้ อันนี้แม่นกันซึมกันอย่างนะบ่อันนี้ ตาจระเข้นะพี่น้อง
โดย เพิ่นเอิ้นหยังแหละอันนี้
ไอ้ฉันก็อันนี้นะ กาว ใช่ไหมเนี่ย
อันเวลาอันเพิ่นไปอันยายใส่กะโลหะบ่
จะว่ายาไซโคโลนะไปจังเนาะ
แม่นแต่เฮาบ่ฮู้ชื่อมัน
อันนี้นะ แม่น
ยาแนวยาแนวเพิ่นเอิ้นแม่นบ่
ยาแนวแม่นแล้วยาแนวนี่แหละนี่นะ
อ๋อยาแนว
แม่นแล้ว
แต่ว่าเฮาติดกะโลแล้วต้องให้ไปยายใส่ให้มันจอดกันให้มันงามเนาะ
เพราะว่ากันซึมลงนี่นะนี่
อ๋อแม่นแล้วยาแนวเพิ่นเอิ้นหั่นเนาะ ทางลาวเอิ้นยาแนวแต่บ่ฮู้ว่าทางไทยเพิ่นเอิ้นหยัง
ยาแนว ทางไทยก็เอิ้นแนวยาแนวคือกัน มันนี่ปูนอยู่พี่น้องจะพี่ นี่ ปูนอยู่นี่
ปูนนี่เฮาใส่แต่ใดตัวนี้บ่สีเขียว
ปูนเขียวปูนเขียวแม่น30 สอบโตดเครื่องเลยพี่น้องเนาะและรถเพิ่นไปส่งแล้วเพิ่นก็ขอค่าน้ำมันอีก
โดย โดย
เพราะว่าจากบ้านสะบัวคือห้องมันไกล
แมน
นอกเมืองผู้ไกลแต่เขาต้องได้เสียค่าน้ำมันให้เพิ่นทำแสนสองแสนนี่แหละเนาะ
โดย
แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ผากมาคือเพื่ออยู่เนาะ
โดย
อากะจ่ายให้เพิ่น นี่แหละเอาปูนตัวนี้ จักนาทีเดี๋ยวน้องจุบิ
13เลยเนาะ
3แล้วบ่
แมน
เดี๋ยว อันให้น้องตุบี้ ไปจ่ายเงินก่อนก็ได้แล้วก็หยุดกล้องไว้ก่อนแต่บัดแรกก็
โดย
ไปต่อท้ายอยู่รถก็ได้ว่าเฮานั่งเฮาไปเวียกแล้วก็น้องทบี้ก็จะปิดคลิปเลย
โอเค
แล้วก็สรุปให้เพิ่นพังเนาะมาได้เนาะ
โดย
ประมาณนั้น
เอาเนาะ
ไปจ่ายพุ่นแล้วผู้ทางจ่ายเงินก็อยู่พุ่นแล้วห้านเก่าห้านเดิมเฮาแต่ห้านวีนาเชโน
มีนาเนาะ
แม่นวีวี
มี วีบ่โอ้เคยคิดว่ามี
วี วีนาเซโน
โอ้วีนา
เพิ่นก็ราคานี่ถือว่าถูกเลยราคานี่
โดย
ราคาถูกนะ มีครบเบิดมีครบเบิดไม่อัพก็มีนะบัดนี้มีอัพอีกน้องทวี
โดย
มีไม่อัพเพิ่มมาอีก
รีวิวห้านให้เพิ่นอีกต้องให้เพิ่นลดราคาอีกเป็นพิเศษเลยเนาะ
ครับลมโทรศัพท์อยู่ มีไม่อัพบอก
โดย
ไม่อัพมีเล็กมีเบิดมีบนนอน
มีฮอดบ่อนนอนเนาะนี่ป้าโท
มีหยังกามีครบเบิด
ยางรถก็มี
อันนี้มันยังเพดานบ่
แม่น
เนาะ
แม่นอันติดเพดาน
เพดานแบบเขาเอิ้นว่า ตอนนี้ราคาสีธรรมดา
โดย
โอเคพอดีใช่อันนี้นะ
โดย
แม่น แต่ว่า
ราคาเท่าไรเด้เนาะข้อยอยากได้ไปติดเฮือน
มัน หักอยู่ได้เนาะ
โดย
นี่ก็ไม่อัดเขาตัวเนาะ หลายครบกันเลยครบกันเลยเนาะถือว่าครบวงจรนะ
โดย
นี่พี่น้องมี
ก็ท่วงแหละที่นี่แม่นเดี๋ยวให้น้องทูบี้ไปจ่ายเงิน
โอเค
ให้เพิ่นปิดกล้องไว้ก่อนนะจะให้น้องเพิ่นจบคลิปเนาะ
โอเค
เพราะว่าจ่ายเงินเพราะว่าทางเจ้าของเพิ่น ว่าเจ้าของห้างเพิ่นอยู่มัน
โอ้เพิ่นนั่น
เจ้าของใหญ่เพิ่นเลย
เพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเนาะ
เพิ่นบ่อยากออกกล้อง
บ่แม่นนั่นลูกน้องเพิ่นกันลูกน้องแหละคือแต่เก่าเขาถ่ายได้
แม่นแม่นแม่นหัวหน้าใหญ่เจ้าของห้างผู้ชายเพิ่นอ้ายเพิ่นไปออกกล้องเนี่ยเมียน้อยเพิ่นเห็น หยอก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 
บ่รอไปนะ
โอเคประมาณนี้
โอเคเนาะไป พี่น้องตู้ไซก็ขอไปจ่ายเงินก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ค่าช่างยังบ่ได้
ถ่ายแล้วบอยตุคำ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะน้องตู้ไซก็ได้มาซื้ออุปกรณ์นะทุกคำเนาะ
โดย
ว่าสิเป็นกะโหลและก็ปูนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังเหลือแต่ทรายเนาะ
โดย
ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่มีทรายมีแต่เฮาก็สิไปซื้ออยู่
บ้านสะบัวเอง
บ้านสะบัว
มีอยู่
โดยว่าแต่ละเทื่อเอาซื้อก็ไปสั่งเอาอยู่หันเนาะ
แม่น
อ่ะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าถ้าแต่เพิ่นไปส่งบัดนี้เนาะเพราะว่าแต่เพิ่นไปส่งตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นค่าบ่
แม่นเพิ่นยัง
ไปส่งกันทาง
ที่อื่นทางอื่นประมาณรอบบ่ายน้องตุบี
ห้านเพิ่นก็เป็นห้านใหญ่เนาะแต่ว่า
แม่น
รถเพิ่นคันเดียว <laughs> นะ แต่ก็บ่เป็นหยังแต่พวกเฮาก็ทีมงานเฮาก็สิถ่าเพิ่น เอาเครื่องขึ้นให้แล้วก็ไปส่งเดือนสะบัวเนาะก็สิถ่าเดือนสะบัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสำหรับคลิปนี้น้องชายก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางอ้ายขี้โคกที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจน้องตู้ไช แล้วก็ให้น้องตู้ไชเป็นสะพานบุญให้เพิ่น และขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าได้ ไข้อย่ามี จากโรคภัยไข้เจ็บ บุญรักษา เทวดาคุ้มครองเด้ออ้ายเด้อ นะ
สาธุ
พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจทีมงานเฮาเนาะ ทีมงานปันสุขเฮาก็เฮ็ดให้เต็มที่ เท่าที่เพิ่นให้โอกาสเฮามา พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย ตู้ไชก็สิได้ขอโตจบคลิปไว้พຽงส่ำนี้ สำหรับท้ายนี้ก็ได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี